คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมี Discord แล้วนะครับใครอยากเข้าสามารถกดได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับงั้นเราไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ย กิ้งกือทอดนะครับ <laughs> กิ้งกือทอดหรือเจ้าทะเลครับเนี่ยก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในหน้าเว็บเกม Roblox ใน map Bacon Sea นะครับผมโอ้โห season 2แล้วเหรอ ไวจังเข้าเกมก่อนนะฮะปรับหน้าให้แบบโอเคเรียบร้อยครับผม ผมใช้ OBS ในการอัดนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนหน้าต่างโดยใช้ OBS เหมือนกันนะครับแล้วผมเปิดเสียงอะไรซะดังเลยนะ ปิดก่อนนะครับโอเคปิดแล้วนะฮะผมมีผลแสงกับอะไรนะ ผลแสง เอาแล้วเลเวลมันไม่ save ให้เหรอครับ stat <laughs> stat เขาได้ผมเคยได้ยินแต่ stat นะ เฮ้ยถ้าผม ต้องเอาไอ้นี่ฟันจะเป็นยังไงอะ ฟัน ต้องกดฟันด้วยเหรอ ถามจริงเหอะ shift lock ก็ไม่ได้ด้วยนะบอกเลยเนี่ย ปิ้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยว เกมค้างก่อนไหมอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยอันนี้ใครครับเนี่ย เฮ้ยนายเราขอเอ้ย หาที่ไหนเฮ้ยอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งขอยิงทีนึงดิ ขอแตก อันนี้อะไร low mode fast mode ใช่ไหมครับ คือเปลี่ยนเป็น fast mode ดีกว่าไหม <laughs> อย่างเงี้ย Start Island เอ๊ะมันดูคุ้นๆนะไอ้เกาะเนี่ย ช่างมันเถอะ มีดาบอันนี้ดาบของใครนะ อันนี้มันดาบอะไรอะผมลืมอะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยผมคือจะถามว่าผมนะมาเล่นเกมนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันสะดุดตาไงก็ไม่รู้ครับเอ้ยเดี๋ยว พี่จันเจ้าครับมาทำอะไรที่นี่ <laughs> มาทำอะไรครับเนี่ย ยิง เอาผิดอัน มาที่ฮะเอายิงไปไหนครับน่ะ อ๋อมันนึกว่าบอส <laughs> ดู BOX แล้วคนนึกว่าบอสครับผมอันนี้มันบล็อกปะโถก็ยิงตั้งนาน อันนี้อะไรครับผลโกมุโกมุเหรอคืออะไรครับเนี่ย แล้วโหแล้วดูเลเวลผมดิ <laughs> เลเวล 1000แล้ว ทำไมมันไวอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมซื้อเรือก่อน อันนี้เรืออะไรครับอ้อเรือนี่มันเหมือนคิง <laughs> มันเหมือนคิงพีทอะเฮ้ยเดี๋ยวล่วงเหมือนคิงเลกาซี่เลยอะเรือเนี่ยใช่ไหม แล้ว skill ผลแสงใครมันกระเด็นมาซะนี่เลยเนี่ย โอ้โหขอบคุณนะเกมนี้ขอบอกเลยนะครับว่า พี่คัชชานี่เข้ามาในหัวผมเลยครับ อะไรรู้ไหมครับ เกมดี เกมดีจริงๆครับอันนี้เกาะอะไรเกาะลิงอะไรวะน่ะ อย่างวะ <laughs> เฮ้ยกล้วยสวัสดีครับน้องกล้วย โอ้โหบอสเลยนะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ผมยังไม่ได้ set spawn ครับ เอาไป ตุ่ม เห็นมันมีผลแมกมานี่ อันนี้ผมใช้ผลแสงอยู่นะครับ แล้วมันบอสอยู่ไหนอะ คือตอนแรกนะผมอยากจะแต่งตัวเป็นอะไรเดียมังกรด้วย <laughs> คือผมเปลี่ยนผมลืมเปลี่ยนอวตารเฉยเลย เซ็งอ่ะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อนดีกว่าไหม น่าจะไม่ทันแล้วแหละ อ้าวสวัสดีครับลิง อ๋อขอบอกแล้วระวังลิงเตะนะครับผม <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ้าวมันฮาคิปะโถ เฮ้ยเดี๋ยวโดนดาบแน่ อ้าว ดาบตีไม่เข้าตีเข้าแล้ว ว่าดาบจะตีไม่เข้าซะแล้วครับ ผมก็ว่านะครับทำไม ตัดผมมันกากมากเลย ผมเริ่มอัพ โถ โอเค อัพแป๊บ มันตันเท่าไหร่อ่ะ ตัน 10,000 เหรอครับ อ๋อ ไม่พอ โถ เดี๋ยวผมปล่อยให้มัน level up ไปเรื่อยๆแล้วกัน เอาแล้วเรือผมหายไปไหนอ่ะ เอา แล้วมันไม่มีที่ขายเรือให้ผมด้วย เกมดีครับผม เกมดีจริงๆ ประชดครับผม แล้วท่าถือโยรุเนี่ยมัน <laughs> โอ้โห เขาบอกกันเลย เฮ้ยโยรุอะไรล่ะ มันท่าถือดาบไม้ เดี๋ยว คือมันเป็นดาบไม้จริงๆครับผม เอ้ย อะไรนะ อะไรอยู่ตรงนู้นนะ เกาะใต้ทะเลเหรอครับ <laughs> นู่น เดี๋ยวผมจับกล้อง เนี่ย ตรงเนี้ย คืออะไรครับเนี่ย คืออันนี้ผมมาเล่นเฉยๆนะ ไม่ได้มาประจานอะไรนะ <laughs> มาเล่นเฉยๆครับ ผมจะอัพอะไรเพิ่มดีครับ เอามีเก็บปก เก็บปกมันต้อง spacebar หลายครั้งเฉยเลย คือปกติผมจะกดเป็นแค่2ครั้งก็กระโดด เอานี่ก็2ครั้งนี่หว่า เฮ้ยผมไม่ไปสิทะเลที่3นะ ใช่ไหม Go to Bacon Sea Season 3อันนี้มัน season 2เหรอ เฮ้ยแสดงมันต้องมี season 1สิ ผมยังไม่ได้เล่นเลย season 1อ่ะ เดี๋ยวผมหาก่อนแล้วกันนะว่า season 1มันอยู่ไหนนะฮะ แป๊บผมต้องเปิดดูก่อนนะฮะ เปลี่ยนหน้า OBS แป๊บนะครับ โอเค กลับมาหน้านี้ให้แล้ว มันมี season 1อีกเหรอครับ ใช่เหรอเนี่ย มี Magic Sea ด้วยเหรอ อันนี้อัปเดต4 Bacon Sea มันไม่ นี่ไง season 1อ๋อเขาปิดไปแล้ว ใช่ไหม ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ จะเล่นพอดี อ้อ ผมเข้ามาหน้านี้ทั้งทีผมจะบอกอะไรอย่างนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้บ้างครับ ไอเกม อันเนี้ย Magic Sea นะ ใครอยากให้ผมเล่นบ้างครับ ก็ไลค์ขอสัก1ไลค์ก็พอนะครับ คนดูก็ไม่มีอยู่แล้วจะขออะไรเยอะแยะ <laughs> แค่ขนาด6 5 6 กี่ไลค์นะ 5ไลค์ใช่ไหมที่ผมบอกว่าจะเล่น ท่าคาร่าท่าชาร่าเนี่ยยังไม่ได้เลยครับ โอเค กลับไปหน้าเกมเหมือนเดิมดีกว่า กดผิดโอเคกลับมาหน้าเกมเหมือนเดิมครับ โอเคเอาผมมาอยู่นี่ตอนไหนผมมาอยู่นานแล้วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย เก็บปก ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมวันพีซแบบไหนอีกก็บอกได้นะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไม่ว่านะเกมจะแบบ คือจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์ผมก็เล่นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าขนาดเกมผมน่ะยังไม่สมบูรณ์เลยครับ เยอะนะครับเกมผมไม่สมบูรณ์เยอะนะคือผมมีเกมอยู่ประมาณ 5-6 เกมผมดูแลให้คนเดียวอะยังได้นะจริงอ่ะ อันนี้คือ Flame Engine ใคร ข้างนอกเขาพูดอะไรกันนักหนานะบ่นกันจริงเลย โอ้โหนอกห้องผมเนี่ยอันนี้คือ O back คืออะไรครับ อันนี้คือคาตานะ <laughs> ผมอยากได้โยรุครับทุกคนโยรุมันหาที่ไหนอะ ใครรู้บอกด้วยนะโยรุอันนี้ไม่ใช่นะโลบักไม่เอา เอาผมไปเอา ไปกด fast mode ซะงั้นช่างมันเถอะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออัพ stat หน่อยดีกว่าผมขออัพ defense ดีกว่า โชะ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  คือเราออกเข้าใหม่แล้วมันหายใช่ไหม stat เนี่ย จะอัพไปทำไมเนี่ยผมเนี่ย อัพไปงั้นแหละ แล้วผมดูแล้วนะว่า <laughs> อีกนานนะกว่า เรื่องผมจะอัพตันสักทีอะ ดูแล้วเนี่ย มีเกาะอะไรให้เที่ยวบ้างครับไปเกาะไอ้ลิงเถื่อนแล้วใช่ไหม <laughs> ระวังลิงเตะนะครับผมเนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ยเนี่ยเอา นี่ตรงนี้เลยครับมันคืออะไรอ่ะ กับเบรกแตกแล้วเรือเบรกแตก มันคืออะไรอ่ะ โอ้มีโยรุอยู่ตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะเป็น ตัว replicate ซอไอพวก replicate solid หรือเปล่า ไอที่มันจะเป็น skill พวกนี้มันมาอยู่นี่อ่ะไม่ใช่แล้วแหละ มีโยรุด้วยอ่ะทุกคนผมอยากได้อ่ะเขาไปเอามาจากไหนกันอ่ะ ใครรู้นะครับบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมวันพีซบ่อยนะแล้วไอ้เฮ้ยเรือจะไปไหนจะไปไหนเรือเฮ้ย เรือ อย่าหนีข้าไป โหแดดได้ไหมแดดครั้งเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเรือหายไอเรือบ้าเฮ้ย โอเคขอบคุณครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย โหแล้วดูท่าเรือเพ่งอยู่ซะสูงเลยอะไรครับเนี่ยเห็นมันมีเกาะเพิ่มนี่ ถ้าผมปรับกราฟิกสูงมันจะมองเห็นไหมเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือไปไหนนะเรือ มองไม่เห็นครับผมเพราะอะไรเลยไหมครับ หมอกมันบังครับผม ขอบคุณนะนาฬิกามันดังทุกคลิปเลย <laughs> อะไรเนี่ยเอ๊ะมันมีอยู่แค่2เกาะเหรอ แล้วผมเห็นมันมีหลายเกาะนี่ ผมว่าผมเกาะแบบกลับไปเกาะแรกดีกว่าครับ ผมดูแล้วว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เราเล่นเยอะอะ ใช่ไหม มันคงก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลไม่มีอะไรให้เล่นเหรอ ใช้ได้ครับผม ผมขอบอกได้เลยนะครับว่าแมปนี้ดีมากๆครับผม ยังไงครับ คือดูเลย คือมันดียังไง ให้ดูข้างล่างครับผม เห็นขีดอะไรข้างล่างไหม ไอหลอดเลเวลนั่นแหละครับ โอ้โห ผมไล่อย่างชอบเลย เอา บักละ บักละ เนี่ยเดี๋ยวดู เอาซะแบบ คือเลเวลจะไม่ให้อัพเลยเหรอ เอ้ยผมจะลองนี่หน่อยดีกว่าครับ มา เดี๋ยวเราลองมาสุ่ม เฮ้ย ผมเลื่อนรู้ได้ไงอะ มา เรามาดูกันฮะ ผมจะได้อะไร รู้เลยนะครับว่าผมจะต้องได้เจ้า กำลังจะพูด คือจะพูดอยู่แล้วว่าผมยังไง ทุกคนจะต้องได้ เกลือ เลนะ เอามาทำมะเขืออะไรครับเนี่ย สุ่มผลหน่อยครับ โอเค เอาใหม่อีกรอบนึง รอบนี้หวังว่าจะได้ผลดีๆนะครับผม เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ อหย่างวะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมครับ นี่ fruit random ใช่ไหมครับ fruit random เนี่ยมันคือไอ้สุ่มผลใช่ไหม สิ่งที่ผมได้คือ ดาบนกฮูก ใช่ไหม มันเขียนว่า O S S O อะไรเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ ผมขอเรียกว่าดาบนกฮูกด้วยกันนะ คือผมสุ่มผล คือสุ่มผลแต่ดันได้ดาบอะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วอย่างชอบเลย โอ้ยเท่อยู่นะ ถ้าถือเท่อยู่ครับ แต่ว่าคือถ้าการถือนี่คือบอกเลยว่าใช้ได้นะครับ คือเท่ดีนะฮะ แล้วผมก็กลับมาเกาะแรกเหมือนเดิม แล้วผมจะกลับมาทำอะไร งงอะ อันนี้มันไม่มี skill เลยเหรอ ตายซะ อ้าว ผมตายด้วยเลย เดี๋ยวนะ ไอ้ดาบอันนี้ อ๋อ นึกว่าหายไปซะแล้ว กระชู โอเค ก็ขอสักประมาณนี้เลยกันนะครับ สำหรับ Bacon Sea คือมันไม่มีอะไรให้เล่นจริงๆอ่ะ แต่ว่ามันก็ทำออกมาได้ ก็ได้นะ เพราะว่า คือได้ยังไงรู้ไหม เลเวลนี่มันอัพตลอดเลยเนี่ย บังหน้าจอโคตรเลยครับ แต่ก็ดีที่ไอ้เทค ไอ้ข้อความเทค ไอ้เทค level up นี่มันไม่บังหน้าจอจนเกินไปนะ ก็ถือว่าใช้เล่นได้อยู่นะทุกคน ประมาณนั้นแหละ โอเค ขอสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ สำหรับวันนี้นะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Magic C นะครับ ขอ1ไลค์นะครับผม จะเล่นให้ทุกคนดูเลยนะฮะ ถ้าเกิดถ้าไม่อยากให้ผมดูก็ เอ้ย ถ้าไม่อยากให้ผมเล่นก็ไม่ต้องกดนะฮะ ถ้าอยากให้เล่นก็กดได้เลยนะครับผม ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ